ทีมชาติบราซิล กลายเป็นอีกหนึ่งทีมที่สามารถเก็บ หก แต้มในรอบแบ่งกลุ่มได้ ต่อจากทีมชาติฝรั่งเศสทำให้พวกเขาการันตีเข้ารอบต่อไปแล้วแน่นอน โดยทางบราซิลนะครับ สามารถเอาชนะสวิตเซอร์แลนด์ไปได้แบบฉิวเฉียด หนึ่ง ประตูต่อศูนย์จากลูกยิงวอลเล่เต็มข้อของคาเซมิโร่และยังทำให้เจ้าตัวได้รับ Man of the Match ของเกมนี้ไปครองอีกด้วย โดยรูปเกมส่วนใหญ่ก็เป็นไปตามที่ทุกคนคาดกัน ก็คือบราซิล เป็นฝ่ายที่ทำเกมบุกซะส่วนใหญ่ มีโอกาสครองบอลและโอกาสยิงดีกว่าทุกอย่าง แต่พวกเขาก็ยังไม่คมพอที่จะเปลี่ยนโอกาสให้เป็นประตูได้ ส่วนทางสวิตเซอร์แลนด์ พวกเขาเล่นเกมรับได้ถือว่าดีในระดับหนึ่งทีเดียว และสามารถช่วยการสกัดแนวรุกของทางบราซิล แต่ก็ยังมีจังหวะผิดพลาดกันอยู่บ้าง แต่สุดท้ายก็ได้ผู้รักษาประตูอย่างยานซัมเมอร์เซฟในจังหวะสำคัญได้หลายลูกเหมือนกัน แต่ในเกมสวนกลับของพวกเขากลับทำอะไรอันตรายบราซิลแทบไม่ได้เลย โดยประเด็นที่เราจะมาพูดคุยกันในเกมนี้ เริ่มจากฝั่งของบราซิล ข้อแรก การขาดหายไปของเนย์มาร์อย่างที่ทุกคนรู้กันดีนะครับ เนย์มาร์ได้รับอาการบาดเจ็บจนทำให้พลาดรอบแบ่งกลุ่มนัดที่เหลือทั้งหมด การขาดหายไปของเนย์มาร์ทำให้เกมนี้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นความหวือหวา หรือการเรียกฟาวล์ในระยะอันตรายที่ในเกมแรก เจ้าตัวทำได้มากกว่า สิบ ครั้งเลยทีเดียว แม้พวกผู้เล่นแนวรุกคนอื่น ก็จัดว่าหวือหวาอยู่แล้วในระดับหนึ่ง แต่พอเนย์มาร์ไม่ได้ลงสนาม ก็ถือว่าคู่แข่งก็น่าจะสบายใจไปในระดับหนึ่งเลยทีเดียว ข้อที่ สอง ความคมของกองหน้าบราซิล วันนี้นะครับ ผู้เล่นเกมรุกของบราซิล ไม่ว่าจะเป็นวินิซิอุส จูเนียร์ ลาฟินยา ลูคัส ปาเกตา และริชาริซอน ต้องบอกว่าขาดแค่การจบสกอร์จริงๆ โดยเฉพาะในรายของริชาริซอน วันนี้เจ้าตัวดูเล่นได้ไม่ดีเท่าไหร่ แม้จะมีความขยันวิ่งไล่บอลตลอด แต่เล่นกับเพื่อนร่วมทีมได้ไม่ค่อยดีนัก และยังสร้างอันตรายให้กับแนวรับของสวิตเซอร์แลนด์ได้ไม่ค่อยดี คราวนี้เรามาพูดถึงทางสวิตเซอร์แลนด์กันบ้างนะครับ เริ่มกันที่ข้อแรก เกมรับที่มีระเบียบ ในเกมนี้ต้องบอกว่าเกมรับของทางสวิตเซอร์แลนด์ทำได้ดีในระดับหนึ่งเลยทีเดียว ถึงแม้จะไม่ได้perfect แบบสุดๆ แต่ก็สร้างความอึดอัดให้แก่เกมรุกของทางบราซิลได้ไม่น้อย และหนึ่งในผู้เล่นที่ช่วยชีวิตของสวิตเซอร์แลนด์ได้ในหลาย ๆ จังหวะ ก็คือผู้รักษาประตูอย่างยานซัมเมอร์ ที่เจ้าตัวสามารถเซฟจังหวะสำคัญต่าง ๆ ได้หลายครั้งเลยทีเดียว โดยในเกมนี้เจ้าตัวยังทำสถิติเซฟมากถึง สี่ ครั้งกันเลย ข้อที่ สอง ถึงแม้จะแพ้แต่ก็ยังมีโอกาสเข้ารอบ ในเกมสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มนะครับ สวิตเซอร์แลนด์จะต้องเจอกับทางเซอร์เบีย ที่ตอนนี้มีเพียงแค่หนึ่งแต้มเท่านั้น ซึ่งถ้าหากพวกเขาสามารถเอาชนะในเกมสุดท้ายได้ พวกเขาก็จะเข้ารอบต่อไปในทันที และทุกท่านมีความคิดเห็นยังไงสำหรับเกมนี้ คิดว่าสวิตเซอร์แลนด์จะสามารถเข้ารอบต่อไปได้หรือเปล่า ก็ลองคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้นะครับ ใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์ของพวกเราแวดวงฟุตบอล ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ และเจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ